ในส่วนของเรื่องแรกวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการเลือกซื้อเครื่องปั๊มนมค่ะ ก็จริงๆเครื่องปั๊มนมเนี่ยมันก็มีทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกก็คือจะเป็นแบบปั๊มมือเนาะแบบเบสิกสุดเลย ซึ่งไอแบบปั๊มมือเนี่ยข้อดีมันก็คือมันจะปั๊มเนี่ยก็คือความแรงก็คือขึ้นกับที่เรากำหนดเลย แล้วแต่เราบีบเบาบีบแรงนะคะ ว่าน้ำนมว่าเราจะแบบประมาณไหน แล้วก็คราวนี้ไอเครื่องปั๊มแบบธรรมดาแบบที่บีบมือเนี่ยก็คือจะแนะนำให้สำหรับคุณแม่ full time ที่อยู่บ้านเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ 100% นะคะ เพราะว่ามันจะปั๊มทีนึงมันก็คือได้ไม่ค่อยเยอะนะก็คือมีแค่เป็นสต็อกไว้นิดหน่อยเท่านั้นนะคะ อันที่2ก็คือจะเป็นแบบแบตเตอรี่อัตโนมัตินะคะ ซึ่งไอ้แบบนี้คือจริงๆมันก็คือจะเป็นแบบอัตโนมัตินี่แหละ แต่ว่าการปั๊มของมันเนี่ยคือมันจะปั๊มนมได้แค่ทีละข้างเนาะ แล้วก็ข้อเสียเนี่ยคือเสียงมันค่อนข้างดังนะคะ ไอ้แบบเนี้ยถ้าเกิดเราปั๊มตอนกลางคืนหรือว่าที่ทำงานเนี่ยบางทีมันอาจจะแบบรบกวนคนอื่นได้ เพราะว่าเสียงมันจะค่อนข้างดัง คราวนี้ การใช้เครื่องปั๊มแบบที่2อันนี้นะคะ ก็คือวิธีการใช้เนี่ยคือเราปั๊มข้างนึงมันจะปั๊มได้ทีละข้างเนาะ เพราะนั้นก็คือระหว่างที่ปั๊มข้างนึงอีกข้างนึงเนี่ยมันก็อาจจะมีนมไหลออกมาได้นะคะ ซึ่งเราก็จะแนะนำว่าการที่จะใช้เครื่องปั๊มอันนี้ให้ได้ประสิทธิภาพก็คือเราปั๊มที่นมข้างนึงแต่อีกข้างนึงเนี่ยเราก็ต้องใช้มือในการบีบด้วยเพื่อที่จะทำให้แบบน้ำนมมันออกมาได้มากขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือคิดว่าก็อาจจะแบบราคามันก็จะย่อมเยานะคะ ก็อาจจะแบบเหมาะสมกับคุณแม่ที่อาจจะแบบมีไปทำงานด้วยบ้าง แล้วก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกด้วยบ้างนะคะ แล้วก็แบบที่3นะคะคือแบบไฟฟ้าค่ะ ไอ้แบบเนี้ย คือมันจะปั๊มได้เนี่ยก็คือสองข้างเนี่ยพร้อมกันเลยเนาะก็มันมีหลายขนาดมากเลยแบบขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กนะคะ ซึ่งแบบอันเนี้ยราคามันก็จะมีความหลากหลายมากเลยตั้งแต่แบบระดับราคาแบบเป็นพันจนถึงเป็นหมื่นนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยคือข้อดีก็คือมันจะปรับความหนักความเบาความแรงได้นะคะแล้วก็เสียงมันจะค่อนข้างที่จะเบาก็จะไม่มีปัญหากับคุณแม่ที่จะมาปั๊มตอนกลางคืนหรือว่าปั๊มที่ทำงานเนาะแล้วก็คราวนี้มันก็จะค่อนข้างสะดวกเพราะว่าเวลาเราใช้เครื่องไฟฟ้าเนี่ยค่ะมันก็จะปั๊ม2เต้าพร้อมกันแล้วก็ถ้าเราใส่เสื้อในที่มันจะช่วยพยุงไอ้กลวยปั๊มเนี่ยเนาะเราก็จะมีมือว่างสองข้างที่จะสามารถทำนู่นทำนี่อ่านหนังสือหรือว่าทำอย่างอื่นได้ก็จะแบบเป็นการผ่อนคลายได้อีกวิธีหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยคือบอกว่าการใช้เครื่องปั๊มไฟฟ้าเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบได้น้ำนมเนี่ยมาเยอะมากเลยมากกว่าวิธีอื่นถึงประมาณแบบ40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะทีนี้ ปกติแล้วเนี่ยคือการใช้พวกเครื่องปั๊มพวกนี้ค่ะหมอก็ต้องบอกว่า เราก็ต้องแบบคิดถึงอะไรบ้างเนาะเวลาที่หลักที่เราจะใช้เครื่องปั๊มพวกนี้นะคะอันดับแรกเลยเนี่ยเรา